ฮัลโหล
อยู่ไหนก้อง
อยู่ร้านที่มึงบอกอ่ะ
รอพรุ่งนี้ทำไร
พรุ่งนี้เหรอวะพรุ่งนี้คงอยู่บ้านว่ะ
รอ
ทำไมเหรอ
ไปไทม์สแควร์กับกูไหม
ไม่ไป
ทำไม
กูไม่มีแรงไปกูไม่เอาอ่ะ ไม่อยากไปอ่ะกูว่ากูไม่ไม่ทำไม่ฟันอ่ะมันต้องจิตแข็งมากอ่ะ
<laughs> โอเค
แล้วมึงมันมันหนาวด้วยเว้ยคือวันนี้หนาวนะเว้ยวันนี้กูออกมาว่าคือมันหนาว
เออ กูคงแต่งตัวเป็นหมีอ่ะวันพรุ่งเนี้ย โอเค
โชคดีนะ
ได้ไม่เป็นไร
เออเออเออ
เจอกันหลังปีใหม่มึง Happy New Year
ได้ แฮปปี้
บ๊ายบาย กล้องไม่ไป ถ้านึกถึงเขาดาวที่ New York ก็ต้องนึกถึง Times Square เขาบอกเป็นเขาดาวที่โหดที่สุดในโลก คือต้องไปจองที่ตั้งแต่สิบโมง และคนแบบเยอะมาก เป็นแสนๆคน คือไปเอาที่แล้วเราไม่สามารถออกได้ แล้วต้องอยู่ตรงนั้น สิบโมง กี่ชั่วโมงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบสี่ชั่วโมง คือแม่ง มันเท่ากับนั่งเครื่องจากไทเปมา New York เลยนะเว้ย สิบสี่ชั่วโมง แล้วไม่มีข้าวขายอ่ะ ต้องเตรียมข้าวไปเอง ไอ้ข้าวเนี่ยไม่เท่าไหร่ ห้องน้ำไม่ดิ ไม่มีห้องน้ำ ต้องเตรียมแพมเพิร์สไป คือแม่งต้องใส่แพมเพิร์สอ่ะ แล้วต้องยืน สิบสี่ชั่วโมง แล้วถ้าปวดฉี่ก็ต้องฉี่ลงไป แล้วมันก็แฉะอยู่ในนั้น แย่แล้วคงฉี่ไม่ออกแน่นอน ก็เลยมีอีก option หนึ่งก็คือ นี่ ห้องน้ำผม เตรียมไปสองขวด เผื่อฉี่บ่อย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าจะเป็นยังไง จะโหดขนาดไหน ออกบ้านสิบโมง ตอนนี้เที่ยงเท่าไหร่ เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งยังไม่ได้เข้าไป ผู้ร่วมขบวนการ
Domino's, Domino's, Domino's Pizza, Domino's.
ยาวมาก หนึ่งชั่วโมงกับการรอที่ขยับไปสองเก้า
สองเก้าจริง
ดีมีโดมิโนช่วยชีวิต
Domino's, Domino's. เยอะเลย
Yeah, they're scanning them. I'm almost there. I'm almost there, guys. I'm almost there.
Open the bag for me. เข้ามาแล้ว กี่ชั่วโมงวะ สามชั่วโมง สามชั่วโมงเหี้ย อันนี้ขนาดมาเร็วแม่งอยู่โคตรไกลอ่ะ หลังจากรอมาสามชั่วโมง อีกสิบนาทีสามโมงก็เหลือเวลาต้องรออีกอีกเก้าชั่วโมง
เก้าชั่วโมง
จากสองพันสิบเจ็ด รอต่อไป สี่โมง อ้ำปวดฉี่ยัง จะฉี่ยังไงเนี่ย แบบซี่ ต้องมีเทคนิคหน่อยนะฉี่ใส่ขวด ตอนนี้ห้าโมงอยู่ๆพื้นก็เย็น ดอยบอกไว้ว่าวิธีการรอที่ดีที่สุดคือการนอน
Welcome to Times Square twenty seventeen.
ตอนนี้หกโมงผ่านมาครึ่งทางเหลืออีกหกชั่วโมง
อีกหกชั่วโมง นับทุกทุกชั่วโมง
อ๋อเหรอตอนนี้มันเสื่อมใช่ ปรึกษาหารือว่าจะฉี่ยังไงแบบไม่มีใครเห็น เอาเร็วอัพควักเลยควักเอาก็ทำงี้เว้ยเอากระเป๋าบังอย่างงี้แล้วมันก็ควักเอาขวดวางแล้วมันก็ฉี่ ด่าคนเดียน อันนี้คือฉี่อยู่ อันนี้วิธีการเข้าห้องน้ำแบบไม่ใส่แพมเพิร์ส ผ่านมาแล้ว สิบ ชั่วโมง อีก สี่ ชั่วโมง อุณหภูมิเริ่มต่ำลง พื้นที่นั่งก็เย็น หนาว ปวดขา เริ่มเปื่อย สู้ สู้เปล่าครับ
สู้ครับ
สู้ครับ
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ครั้งหนึ่งในชีวิต
หลายๆคนเริ่มตาย
They don't have wishes.
ในที่สุด